เทคโนโลยีการฟอกอากาศเหนือชั้น เพื่ออากาศบริสุทธิ์ทุกลมหายใจ ระบบฟอกอากาศ Proactive Filtration เอกสิทธิ์เฉพาะของ Hitachi ด้วยแผ่นกรองพิเศษกำจัดกลิ่นรุนแรง Heavy Duty Deodorizing Filter ที่ประกอบด้วยสารขจัดกลิ่นประสิทธิภาพสูง สามารถช่วยดักจับกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น หรือแม้แต่กลิ่นบุหรี่ พร้อมแผ่นกรองเฮปาที่ช่วยปกป้องคุณจากเชื้อรา และสารก่อภูมิแพ้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ พร้อมโหมดทำความชื้น และพิเศษด้วยโหมดทำความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ที่สามารถเพิ่มความชื้นภายในห้องได้สูงสุดถึง 60% จึงช่วยเพิ่มความสดชื่น และดูแลผิวที่บอบบางด้วยความชุ่มชื้นที่อ่อนโยน ให้ผิวคุณไม่แห้งกร้านและสดชื่นอย่างเป็นธรรมชาติ เครื่องฟอกอากาศ Hitachi มีให้เลือกหลากรุ่นหลายสีสันตามความต้องการของคุณ